สวัสดีค่ะพบกับแนทนะคะ จากช่อง Nattietpl นะคะ วันนี้อยู่ที่เดิมร้าน siamtpl Maxshop วันนี้นะคะ ลูกค้าของเรานะมีโจทย์ว่าอยากจะทำรถกระบะ บี ที ห้าสิบ นะคะ เป็นรถนั่ง แล้วก็มีการปรึกษาเราเอาไว้เบื้องต้นนะคะ ว่าเราจะมาติดโช้คก่อนหรือว่าจะไปติด Carryboy ก่อนก็ไปติด Carryboy แล้วทำเบาะมาเปลี่ยนจากที่นั่งที่ไม่เกิน เจ็ด ที่นั่งอะค่ะ ให้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งมาแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ปรึกษาเราว่าต้องการใช้โช้คตัวไหนดีให้ขับขี่นุ่มสบายคนที่นั่งด้านหลังอะสบายด้วย แล้วก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ค่ะโช้ค วาย เอส Z Series ตัวนี้นะคะ เป็นโช้คที่สามารถปรับระดับได้ทั้งหมด สามสิบ ระดับ ตัวนี้จะเป็นโช้คตัวด้านหน้า ตัวด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเขาจะสามารถปรับระดับปรับตรงนี้นะคะ สามสิบ ระดับหมุนปรับตรงนี้ได้เลย ตัวนี้เป็นตัวด้านหลัง ตัวด้านหลังก็จะปรับที่ตรงนี้ปรับที่ สามสิบ ระดับนะคะ แล้วตัวนี้ full set มาพร้อมกับสปริงด้านหน้า ด้วยความที่เป็นกระบะนะ จะมีสปริงแค่คู่เดียว ก็คือด้านหน้า เดี๋ยวเราจะลอง fitting ใส่เสร็จแล้วลองไป test ดูนั่งหลังดูนะคะว่าใช้งานจริงแล้ว มีคนนั่งหลังจริงแล้วจะ feeling เป็นยังไงบ้าง มีรับประกัน สอง ปีเต็มหรือ สี่หมื่น กิโลเมตรด้วยนะคะสำหรับ วาย เอส Z Series ตัวนี้ เดี๋ยวลองไป test กันนะ อ่ะข้างหลังอ่ะยิ้มสู้กล้องหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปเออเขาพระเจ้ากูดนะครับ
ไม่เราอยู่แค่นนทบุรีแค่นี้แหละ
แต่ถ้าเป็นโช้คน้ำมันอ่าเวลาขับเร็วๆขับเร็วร้อยยี่ร้อยสี่ขึ้นเข้าโค้งโอเคเลยสาดได้เลยปื้อมันหนึบเลยแต่เวลาขับพื้นเรียบๆมันจะกระด้าง ถ้าเป็นน้ำมันนะ
อันอันนี้มันเป็นโช้คอะไรโช้คแก๊สหรือโช้คน้ำ
อ่าแก๊สกึ่งน้ำมันครับกึ่งครับ
อ๋อแก๊สติดน้ำมัน
ได้เป็นกึ่งแต่ว่าปรับ rebound ที่ตัวแกนโช้คได้เลย มันจะ
ครับ
เสถียรกว่า เสถียรกว่าปรับที่กระบอก
อ๋อ วันนี้มันปรับได้ตั้งสามสิบระดับนะ
ใช่
นี้ผมเนี่ยตอนแรกนะเราเราคิดว่าน่าจะปรับไอ้ข้างหลังเนี่ยให้ค่ามันสูงมันจะได้เอ่อข้างหลังก็จะได้นุ่มๆนั่งสบายแต่มาฟังดูแล้วกลายว่าข้างหลังเนี่ย เอ่อไม่ควรปรับสูง
นั่งข้างหลังเสร็จแล้วก็ลองย้ายมานั่งด้านหน้าข้างหลังนะคะก็ลูกค้าทำเป็นเบาะสองข้างซ้ายขวาเข้ากันอย่างเงี้ยแล้วเหมือนจะพาครอบครัวไปเที่ยวนั่งข้างหลังแล้วก็ว่ารู้สึกอาจจะต้องปรับเซตอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวให้ลูกค้าลอง feeling แล้วดูว่าปรับเซต feeling ให้ถูกใจกับเขาอยากรู้ว่าจะเป็นไงเหมือนกันว่าความคิดเห็นจะตรงกันไหมเดี๋ยวเราไป test ต่อ ข้างหน้าสบายเลยอ่ะ ใช่ข้างหน้าสบายแอร์เย็น ข้างหน้าเนียนเนาะ เนียนนวลเนียนมากเลย แต่ข้างหลังก็คือมันจะเป็นระบบที่เป็นกระบะที่เป็นแหนบอยู่แล้วมันก็จะมีความสะเทือนมากกว่าระบบที่เป็นเหมือนรถ เอส ยู วี ที่เป็นคอยสปริงด้านหลังอันเนี้ยก็จะปรับได้ระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่นวลเนียนเท่ากับตัวสปริงเนาะ
เมื่อกี้ที่เราผ่านตามเส้นทางต่างๆมาเนี่ยนะเอ่อเวลามันผ่านในพวกรอยต่อถนนหรือว่าที่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วรู้สึกมันมันซอฟได้ดี
อ่าฮะ อ๋องั้น feeling นี้ชอบแล้วหรือว่าอยากจะปรับเพิ่มเติมไหม
เออ ลองถ้าเปิดเป็นประมาณสักสิบสองแล้วกัน
อ่าฮะ
นะลองปรับที่ลองสิบสองดูแล้วเราลอง
อ่ะ
นั่งดูอีกทีหนึ่ง
ได้งั้นเดี๋ยวพี่จะนั่งอีกรอบนึงหรือว่านั่งข้างหลังเลยนะคะเดี๋ยวจะได้ปรับเลยเป็นสิบสอง
ถ้าผมนั่งข้างหลังดีกว่า เออผมนั่งข้างหลัง ได้
อ่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้มีการปรับเซตใหม่นะคะเป็นในค่าที่เหมาะสมคิดว่าน่าจะตรงใจกับการใช้งานกับลูกค้ามากขึ้นตอนนี้ลูกค้าก็ยังอยู่ด้านหลังนะคะ test อยู่เพื่อได้ความประสบการณ์ที่ครบที่สุด test ด้วยตัวเองจะได้รู้ว่าชอบหรือเปล่าลองมาแล้วพาเพื่อนเที่ยวไงทำรถพาเพื่อนเที่ยว เบอร์สิบ
เกินไปมันไม่ นุ่มเกินไปเพราะมันแน่น
อ่ะพี่หน้าเหมือนเดิมหลังขอเบอร์สิบนะ และสำหรับคันนี้นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ ที่มีการดัดแปลงให้เป็นที่นั่งที่มากกว่า เจ็ด คนก็คือได้ถึงประมาณ สิบเอ็ด คนเลยนะ เป็นเหมือนรถตู้ผู้โดยสารกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็คือลูกค้าประทับใจแล้วว่าข้างหน้านั่งสบายข้างหลังนะคะ ก็ปรับเซตจนลูกค้าพึงพอใจแล้วว่านั่งสบายลูกค้าเป็นคนนั่ง test เองเลยอันนี้ อยากจะทำล้อเบรกยางโช้คช่วงล่างนะคะ ขอฝากร้านเอาไว้นิดนึง ร้านของเรานะคะ อยู่ที่บางใหญ่ใกล้วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะ ร้าน siamtpl Maxshop นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาเบรกโช้คช่วงล่างนะคะ ก็โทรปรึกษาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ เก้า สอง สอง เก้า ห้า นะคะ ยังไงก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย